ตอนนี้ครับเป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูกันในวันนี้ก็
เอาไม่ต้อง
มาดูกันนะว่ากระทงของพวกผมนั้นเป็นยังไง เปิดได้
ยุงกัด
แต่ว่า ไหนไหน <laughs> กล้องไม่โฟกัส โอเค นี่นะ คือเป็นกระทงที่มีข้อผิดพลาดหนึ่งอย่าง เราต้องเอียงดูข้างๆ ดูตรงนี้นะ คือมันก็แบบค่อนข้างทุเรศทุรังทุเรียงเลยแหละ <laughs> มันก็
ที่ชอบทุเรศทุลังทุเรียน
แล้วก็คือมันแบบมันถูก ใบตองรัดอีกทีใช่ไหม แต่อันนี้ฮะ
ก็มันสวยอะเข้าใจปะ
<laughs> คือแบบ ก็ถือว่าดีเลยนะ <laughs> ก็ ทำไมกล้องไม่โฟกัส ทำไมกล้องไม่ยอมโฟกัส
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ฮะ และนี่ก็เป็นกระทงของเพื่อนนะฮะ ซึ่งเพื่
แสงลุงค่ะ
อนแสงรุ้งนะฮะ ก็เป็นกระทงที่ออกแนว
กดตีน
<laughs> กวนๆนะฮะ ก็
สวยค่ะ
มาดูกันใกล้ๆนะ
เหมือนคนทำเลยอ่ะ
ดูตัวนี้ฮะ ดูตัวนี้ดู
สวยเหมือนคนทำเลย
เดี๋ยวตัดออก <laughs> เดี๋ยวตัดออก
ลุงมองแรงเลยมองแรง
<laughs>
เออเออเอาเลย
นี่เลยนะ
เอาดอกไม้มา ไม่ให้ดอกไม้อะไม่สวย
ต่อ ขั้นตอนการประดับดอกไม้
เขินแล้วดิ
นี่
ไปโอ้ย
ดูกระทงผมแต่ก่อนคือแบบว่า
รำคาญกูเว้ย
เออแค่มัดรอเลย
แค่จะมัดแบบอันนั้นรอ
ยังไม่ได้ติดดอกไม้เลย
ผมยุ่งไปเลย
โอเค ก็สภาพบรรยากาศก็แบบ ค่อนข้างที่จะ
เราจะมัดแบบผมอยู่บ้าน
แบบ
เดี๋ยวค่อยไปทำ
คือมาทำกระทงที่บ้านเพื่อนนั่นเอง
บ้านไม่กี่
โอเค ตอนนี้นะฮะ ก็ถึงช่วงของการติดดอกไม้นั่นเองนะฮะ ทำอะไรก่อน มันต้องตัดใช่ไหม
อืม
อ่ะตัด
ยังไม่ว่าง
อ่ะถือกล้อง ตากล้องฮะ ถือกล้องหน่อยฮะ มันจะถ่าย <laughs> งั้นตัด ไม่มียางใช่ไหมฮะ อ่ะ มันตัดง่าย
<laughs> ขอโทษ
เข็ม <laughs> หรือมองไม่เห็นว่าเข็มอยู่ไหน โอเค เราจะมาติดซึ่งก็ต้องปักทะลุตรงนี้
รู้ไหมแล้วใครเป็นคนถือกระทง
หืม
This is the mean
อะไร
มีคนถือกระทง นี่มีน
ผุดออกมาไม่ตรงด้วยเยี่ยมปักไปเลย มันจะอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่ก็ต้องอยู่
เรากลัวดอกไม้จะเละก่อน <laughs> กลัวดอกไม้จะเละก่อนมาก โอเคน่าจะอยู่
ทำไมเราไม่เอาใบไม้กันวะ
โอเค
อะไร
ก็ตอนนี้ <laughs> เราก็ติดได้หนึ่งอันก็
นี่ไอ้ดูนี่ของเขา
อืม
นี่
ไหนมาคอมเมนต์อวดกันหน่อยนะฮะว่าใครไปลอยกระทงกันที่ไหนหรือไปกับเพื่อนไปกับแฟนยังไงก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะฮะ
ไปกับเพื่อน
บ่อน้ำอย่างเงี้ย
ไปกับเพื่อน
ก็ไปกับเพื่อน
ก็ใช่ไง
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 ก็ใช่ไงก็ไปกับเพื่อน
ก็ใช่ไง
ก็มีแต่เพื่อน
เนาะเป็นไร
อืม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 
เพื่อน
ใครที่ไม่รู้นะคะคืออามารีสดแล้วค่ะจีบได้
ดูเขาสิฮะ
ก็จีบสิ ไม่ได้ว่าอะไรนี่
เป็นไรบ่นทำไม
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะ
หรอ
น
หรอ
ี่
อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วดูนิ้ว
จีบ
ใบเตยใช่ไหมใช่ใบเตยไหม มันเป็นรูพรุนหมดแล้ว
เขาสั่งให้มันเป็นรูพุนไง
เอาดินมาเตรียมปลูกเถอะ
นี่ นี่
ลุงไม่นึกถึงตอนขับรถแล้วลมมันพัดล่ะ
ให้มินถึงไง
ไม่เผื่อจะดูไง
คือ <laughs> เป็นกระทงที่ดูดีมาก
สวยของอามะ
ไม่เคยเห็นกระทงแบบนี้มาก่อน
ไม่เหมือนคนอื่นเขาเพราะไม่มีใครทำ
<laughs> โอเค
บอกว่าตัด
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ลอยกระทงแล้วนะครับก็ ดูนะดูกระทงของพวกเรานะก็
ก็สวยอะค่ะ
<laughs> อยากจะให้ดูตรงนี้ <laughs> มันปิ้นขึ้นมาตอนแรกมันหลุดนะแล้วมันปิ้นขึ้นมาคือแบบ ค่อนข้างสวยนะ
นะเอาฟิลเตอร์เลยอะไร
ดูรอบ
เอาสวยเป็นฟิลเตอร์
รอบ
เอามาฟิลเตอร์ก็ได้มา
โอ้สวย เป็นไง ยังสวย คือ แบบมันเป็นที่ลอยกระทงที่ มีผักตบชวาที่เยอะมากๆเลยนะ คือเยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะ โอเค ก็ตอนนี้มันถ่ายแบบถือกล้องแนวนอนไง ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ อ่าน <laughs> ก็น่าจะมองไม่ถูกนะว่าจะมองตรงไหนดีระหว่างกล้องกับหน้าจอนะ สวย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 มาก
มีก็เขาขอถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย
และเมื่อไปถึงนะครับ สิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ พามนี่เลยนะครับ ก็คือยำปูม้านั่นเองนะครับ ผมก็ซื้อมากินนะ บอกเลยว่าตอนนั้นที่กินนะคือเผ็ดแบบเผ็ดโคตรๆนะครับ คือประมาณว่าน้ำชาเขียว1แก้วผมหายไปเลยฮะ
ไปรีวิว
อืม
กินไม่บอกคนเลย โอ้โห พูดด้วย พูดด้วย
อร่อย
พูดดังๆไม่ได้ยินหรอกลำไมค์อยู่นี่ ปิดไมค์ทำไม ปิดรูไมค์ทำไม
ผักอ่ะ อืม
จะพากเหรอ เอาเสียงลงดิ
อืม
โอเคครับ ไว้มาต่อกันกับ EP 2 นะครับ ไปเลย